สารคดีเพื่อผู้พิการและกลุ่มเปราะบางในสังคม โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ โดยนางสาวอภิรดาสมภาค นักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา
วันนี้เราขอนำเสนอเรื่อง สิทธิเด็กที่ผู้ใหญ่ควรตระหนักเด็กคือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ เมื่อได้กำเนิดมาแล้ว ย่อมได้รับสิทธิติดตัว เป็นสิทธิพึงมีอย่างเท่าเทียมกัน แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เด็กทุกคนที่ได้เข้าถึง เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ผู้ใหญ่อย่างเราจะให้ความช่วยเหลือเด็กๆได้อย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสิทธิเด็กกันค่ะ สาระสำคัญเรื่องสิทธิเด็กมีอยู่สี่ด้าน ได้แก่ สิทธิที่จะมีชีวิตรอด เด็กมีสิทธิที่จะมีชีวิตรอด ได้รับการจดทะเบียนเกิด มีสิทธิที่จะมีชื่อ ได้รับสัญชาติ และได้รับการเลี้ยงดูจากบิดามารดาของตน ไม่ถูกแยกจากครอบครัว รวมทั้งได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสม โดยมีรัฐ มีหน้าที่ที่จะประกันสิทธิเหล่านี้ และจัดหาบริการพื้นฐานต่างๆ เพื่อให้เด็กได้มีชีวิตรอด และเติบโตอย่างแข็งแรง สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง เมื่อเด็กๆได้เกิดและรอดชีวิตมาแล้ว สิ่งต่อมาที่พวกเขาควรได้รับคือการปกป้องคุ้มครอง และได้รับความคุ้มครองจากการใช้ความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจ ในแง่ของกระบวนการทางกฎหมาย แม้จะเป็นเด็กก็มีสิทธิได้รับการช่วยเหลือจากกระบวนการยุติธรรมเช่นกัน นั่นคือในทุกขั้นตอนตั้งแต่การให้ปากคำตลอดจนถึงการพิจารณาคดี จะต้องถือประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ สำหรับเด็กที่ถูกพรากจากครอบครัว จะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเหมาะสม ตามภูมิหลังทางชาติพันธุ์ ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรมของเด็ก ต่อมา สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เพราะเด็กในวันนี้คืออนาคตของชาติในวันข้างหน้า การศึกษาและพัฒนาจึงเป็นอีกเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ เด็กต้องได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อที่หลากหลาย โดยมีพ่อแม่เป็นผู้คอยช่วยเหลือแนะนำ ขณะที่เด็กที่มีความจำเป็นเป็นพิเศษ เช่น เด็กพิการ ก็ต้องได้รับการดูแลให้มีชีวิตที่ปกติสุข ได้รับโอกาสพัฒนา และการศึกษาที่เหมาะสม ให้สามารถเติบโตพึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนมีส่วนร่วมในชุมชน สิทธิด้านการพัฒนานี้ยังรวมถึงการต่อยอดไปสู่ทักษะเฉพาะต่างๆ การพัฒนาความสามารถทางด้านร่างกายและจิตใจ ที่จะทำให้เด็กๆได้ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ ด้านสุดท้าย สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เด็กๆเองก็มีสิทธิที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มตัว ทั้งการแสดงความเห็นอย่างเสรี หรือการเข้ามามีบทบาทในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องที่ส่งผลกระทบ หรือมีส่วนโดยตรงกับเด็กและเยาวชนเอง โดยความคิดเห็นดังกล่าวของเด็ก จะต้องได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังตามสมควร แก่อายุและวุฒิภาวะของเด็กคนนั้นค่ะ เด็กและเยาวชนแทบทุกคนมีศักยภาพที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลย ในขณะที่ภาครัฐมีหน้าที่ที่จะเอื้ออำนวยและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ตั้งแต่ระดับชุมชนเป็นต้น ทุกภาคส่วนเองควรเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กๆและเยาวชน สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มีพื้นที่การใช้ศักยภาพของตนเองในการเปลี่ยนแปลงสังคมสู่สังคมที่ดี ในประเทศไทย ยังมีเด็กที่ตกหล่นไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้น ผู้ใหญ่เองจำเป็นต้องตระหนักถึงความสำคัญของเด็กๆ และสิทธิของเด็กให้พวกเขาได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เปิดรับความคิดเห็น และตระหนักว่าศักยภาพใหม่ๆของเด็กไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร เพราะเด็กเติบโตขึ้นทุกวัน และในวันหนึ่ง พวกเขาจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญที่จะผลักดันประเทศของเราค่ะ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ยูนิเซฟ ฟอร์ เอฟรีไชลด์